ไวมาก รถอะไรอ่ะ ใช่เหรอ มันย้อนแสงนี่หว่า พ่วงอะไรมาด้วยอ่ะ พ่วงตู้จัดเฉพาะเหรอ อืม เอ้า อะไรวะ ขบวนอะไรอ่ะ หนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม ปุ้นปุ้น แปลว่าต้องหยุดนะเนี่ย ก็วันนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีเชียงรากน้อยนะคะ ขบวนรถที่จะผ่านเรานะคะ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะคะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ตอนนี้กำลังเข้าสถานีเชียงรากน้อยนะคะ น่าจะต้องเปลี่ยนทางอะเขาเบามาเข้ามานะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวรอก่อน รถเป็นรถจากอุลตร้าแมนนะคะ เป็นอีกครั้งนะคะ ที่เราเข้ากลับมาเชียงรากน้อยอีกครั้งแล้วก็ได้มาดักนะคะ แต่รอบนี้ไม่ได้หัวรถจากอันตอมหรือ จี เอ หรือฮิตาชิแล้วนะคะ เป็น คิว เอส วาย หมดแล้วนะคะ รถเร็ว ไฟหน่อยพี่ อุ๊ยมันต้องหยุดแน่ๆ ห้าสองสามสาม เฮ้ย อุ้ย ชะลอเข้ามาเลยจ้ากะว่าจะดูแบบ ฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ย เป็นขบวนประจำนะคะที่เราชอบนั่งจากแก่งคอยมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาดักที่เชียงรากน้อยนะคะ ไอ้หยุดอ่ะ นี่นะคะเขาก็จะให้เปลี่ยนประแจไปวิ่งทางนี้นะคะ แล้วก็บชท นั่นฝากตู้มาอีกแล้วนะคะ หนึ่งสองสี่สี่นะคะโคราชฝากตู้มาอีกแล้วเดี๋ยว คิว ซี เราจะเข้าประแจนะคะเพื่อวิ่งในรางกลางนะ เหยียบละ ไปได้เลยครับทางดีประแจดีครับ ธรรมดาจะผ่านที่เชียงรากน้อยไวมากนะคะปรากฏว่าวันนี้หนึ่งหนึ่งสองตามเวลานะคะก็เลยทำให้ คิว เอส วาย จะต้อง <laughs> เข้าประแจตอนนี้นะคะ จริงๆอาจจะวิ่งตามหลังกันมาเลยแต่วันนี้ดูเหมือนจะ นั่นแหละ เวลาไม่ได้ก็เลยต้องนั่นแหละ ก็เป็นรถอุบลในตอนกลางวันนะคะที่ไม่มีแอร์นะคะแต่รถกลางคืนมีนะทุกคนหนึ่งสามเก้า <laughs> แต่หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหกไม่มี ไปค่ะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็เร่งเครื่องเข้าประแจพู ตอนนี้เราก็อยู่เชียงรากน้อยนะเดี๋ยวรอสามศูนย์หนึ่งกับสามสี่หนึ่งนะคะ ขบวนรถเที่ยวขึ้นเฮ้ย ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะคะวันนี้ทำโดย เจ เอ นะคะ เอาใหม่เลยค่ะขบวนรถนะคะเที่ยวล่อเอ้ยเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะคะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงไปทางสถานีลพบุรีนะคะ
มาแล้วครับยืนชิดขอบชานชาลาที่สองรถชานเมืองสามศูนย์หนึ่งกรุงเทพลพบุรีอันตรายจากรถจอดเทียบนะครับชานชาลาที่สองครับรถชานเมืองสามศูนย์หนึ่งกรุงเทพลพบุรีเข้าจอดที่ระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
โอ้ย เจ เอ ช้าจังล่ะลืมไปจอดนวนครนะคะ เดี๋ยวรอกัน ไอ้มีห่วงด้วย มีบุตรหลานจับบุตรหลานด้วยนะคะขบวนรถนะคะเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่ง ใครอ่ะ ก๊อตเหรอ ไม่ใช่พี่เจ พี่เจน หยุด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  วันนี้มีตู้ควีนแลนด์มาแค่สามตู้เองนะคะวันนี้ สี่ห้าสี่เจ็ด เดี๋ยวเรารอฮิตาชินะคะคันถัดไป
ออกจากสถานีเชียงรากน้อยไปแล้วครับแล้วก็ได้อยู่รับผู้โดยสารที่ขอบคุณตาบางไปเป็นสถานีต่อไปครับ
ก็จะประกอบด้วยบชสสาม ไม่สวยปะ ไปแล้วค่ะขบวนที่สามศูนย์หนึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอสามสี่หนึ่งขบวนนะคะเป็นฮิตาชินะทุกคน ขบวนรถนะคะที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่สองนะคะเป็นรถชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่งนะคะ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางแก่งคอยนะคะวันนี้ทำโดยรถจากฮิตาชินะคะสี่ห้าสองศูนย์นะคะ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอฮิตาชินะคะ <laughs> ต่อให้เป็นเลขซ้ำก็ยังตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวรอนะคะตอนนี้น่าจะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเอ้ยป้ายอยู่รถนวนครอยู่นะคะ Commuter Train นะคะ number three four two เอ้ย three four one สิ ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะเป็นขบวนรถ ชานเมืองนะคะพูดเป็นรถเร็วเลยก็ได้แล้วนะ <laughs> ถึงจะจอดทุกสถานีแต่คือแบบ ด่วนทุกคันนะคะคันนี้ อ่ะนี่ดูนะคะตั้งนาน ขอมีใครด้วยได้ไหมคะ อือฉันรอเขาอะ ใครอะ ขอมีใครหน่อย ใครอะ ขอมีคุยหน่อย ขอมีคุยหน่อย ต้องกอด พยายามแล้ว ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอนะทุกคน ไปแล้วค่ะ ว่าแล้วว่าต้องลองกดทำอันนี้ก็เป็นริ้วขบวนที่สองสามสี่นะ ไปแล้วค่ะ